ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ต้นนะครับมังคุดนะครับของเสี่ยโอนะ
อันนี้เขาเรียกสายเลือด แดงๆอย่างเงี้ยเขาเรียกสายเลือด
อันนี้เสี่ยโอก็กำลัง
ถ้าคนบางครั้งอ่ะมีจุดแค่นิดเดียวเนี่ย
แนะนำนะครับอธิบายในเรื่องของ
นี่ก็สุกแล้วเนี่ย
คำว่ามังคุดสายเลือดเนี่ย
ใช่ใช่เดินดูเป็นแล้ว
หน้าตาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มีความสมบูรณ์ยังไง
แล้ว
เดี๋ยวมาฟังเสี่ยโอเลยนะครับ
หนุนเก็บได้แล้วนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้เก็บได้แล้วครับ
คือมีจุดแดงๆแล้วใช่ไหม
เขาเรียกสายเลือด ใช่มีเหมือนแบบสีม่วงๆแดงๆ เขาเรียกสายเลือด
นะครับ คือเริ่มเก็บได้แล้วนะครับจะพอดีมาก
ใช่
เยอะมากเลย
โอ้โหขนาดมองจากข้างล่างขึ้นไปนะครับยังลูกใหญ่มากอ่ะ เนาะ
อันนี้ผมเก็บไป20 กว่ารอบแล้วมั้ง
โอ้ต้นเนี้ยนะ
ต้นเนี้ยนะ ดูนะขนาดมองขึ้นไปสูงนะครับลูกยังใหญ่แบบโอ้โหเป็นกำปั้นเลยนะฮะแสดงว่า
ได้ละ 20 กว่ารอบแล้ว
สมบูรณ์มากๆเลยนะครับในเรื่องของ ที่ให้อาหารเขานะครับทำให้เอาลูกไว้ดกนะลูกเยอะนะก็สามารถที่จะโตนะ สามารถที่ โตมีคุณภาพนะครับทุกลูกเลยทีเดียวนะครับ เนาะแล้วก็ ต้นก็มีความสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับมองมาไกลๆนะครับจะเห็นว่า ใบเขียวเงาเลย
เห็นไหม
เลยนะฮะ
นั่นแหละ คนงานผมบอกเลยตอนเนี้ย10 กว่าคนไม่ทัน พรุ่งนี้ผมต้องเอาคนมาช่วยลุม พรุ่งนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า2 ตัน 5เชื่อผมไหม